รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียงใดฉันเงียบงัน เหมือนโลกนี้ไม่มีใครเลย ฉันเดินไป อย่างลำพังเดียวดายใจเอ่ยก็ไม่เห็นใครไม่คุ้นเคยเมืองนี้ไม่มีผู้คน ที่เดิมๆที่เราเคยเดินคุยด้วยกัน มันก็ไม่เป็นอย่างทุกวันมันมืดมนเมื่อไม่มีเธอ ฉันเข้าใจ กับเหตุการณ์ใดๆเสมอแต่เมื่อถึงวันที่เสียเธอหยดน้ำในตาก็ไหลหยุดไม่ไหว ตรงที่ฉันยืนอยู่นี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ที่เก่า มันอ้างว้างมันกลายเป็นเมืองร้างยิ่งคิดถึงเธอ แค่ไหนยิ่งเลือนหายไป ทุกอย่างใจที่มันสั่นมันก็ไม่ต่าง กับซากเศษความรักเศษความหลังชีวิตมันว่างเปล่า พูดอะไร ให้ตะโกนยังไงก็ตามก็สะท้อนคืนหมดทุกคำฉันไม่รู้ต้องทำยังไง แล้วต้องทน ทรมานไปนานแค่ไหนเมื่อยังรักคนที่แสนไกลเธอเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ที่รู้ ตรงที่ฉันยืนอยู่นี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ที่เก่า มันอ้างว้างมันกลายเป็นเมืองร้างยิ่งคิดถึงเธอ แค่ไหนยิ่งเลือนหายไป ทุกอย่างใจที่มันสั่นมันก็ไม่ต่างกับซากเศษความรักเศษความหลังชีวิตมันว่างเปล่า
ลุงเล็ก ลุงเล็ก ไปยิบอะไรมันนั้นน่ะลุงเล็ก เฮ้ย
พี่ชายทัศน์ ฆ่าตัวตายตามแมนมาดคืนนั้นไป
ทั้งการตายของย่าเล็ก การหายตัวของย่าวาด มันล้วนแต่เป็นปริศนาทั้งนั้น เราจะต้องรู้ความจริงให้ได้ ถ้าตระกูลพรหมดินทำบาปอะไรกับครอบครัวเราไว้
นี่เธอเป็นใคร
รสสุคนเกษมบริลักษ์
เธอเป็นอะไรกับนางแมนมาศ จับมันโยนออกจากบ้านฉันอยู่นี้
ได้ค่ะคุณหญิง
คุณแม่
ก็ในเมื่อคนของตระกูลเกษมบริรักษ์ย้ายมาอยู่ทั้งที คุณพี่ก็น่าจะต้อนรับให้มันสมเกียรติหน่อย
นี่หญิงแขจะให้พี่ทำดีกับมันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณพี่ แขก็แค่ไม่อยากให้คุณพี่ต้องผิดใจกับชายกรเท่านั้นเอง ก็ในเมื่อเรือนไม้หอมมันยังว่างอยู่ คุณพี่ก็ให้นางเด็กนั่นย้ายไปอยู่ที่นั่นสิคะ
จริงด้วยสิ พี่ลืมซะสนิทเลย ให้มันไปอยู่เรือนหอผีสิง มันจะได้โดนผีของย่ามันนี่หลอกซะให้กระเจิง
แล้วยิ่งผีนางแมนม่านเนี่ยมันเฮี้ยนซะขนาดนั้น นางเด็กนั่นมันจะทนได้สักกี่น้ำเชียวเดี๋ยวมันก็ลาออกไปเองละค่ะคุณพี่
คิดแล้วสะใจนะ พี่อยากเห็นหายนะของพวกมันไวๆจริงๆเลย
เอ้ยคุณพี่ นี่ลมอะไรคะเนี่ย โอ๊ย
นางผีบ้า นางแมนมาก นางผีบ้า
โอ๊ย โอ๊ยคุณพี่ ไอ้คุณพี่ รอด้วยรอด้วยค่ะ
คุณพี่จะให้รถสุคนไปพักที่เรือนไม้หอมกันเหรอครับ
ใช่ หรือว่านางเด็กนั่นเนี่ยรังเกียจที่จะไปอยู่เรือนหอของคุณย่าตัวเอง
รถสุคนไม่ใช่คนแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ครับคุณแม่ คราวก่อนที่คุณรถเดินหลงไปที่เรือนไม้หอม เธอก็ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจอะไรนะครับ เหมือนจะชอบซะด้วย
งั้นก็ดี จวงปริก
ค่ะ
พรุ่งนี้นี่เธอสองคนไปเกณฑ์คนไปทำความสะอาดเรือนไม้หอมด้วยนะ
จะดีเหรอคะ
ดีสิ มีปัญหาอะไรยะ
ได้ค่ะคุณหญิง
ค่ะ ตามนั้นนะชัยกร
คุณน้าครับ คุณรถเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ คงไม่เชื่อเรื่องผีหรอกครับ
เรื่องบางเรื่องถึงจะพิสูจน์ไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีจริงนะคะ
น้าฝากน้องด้วยแล้วกันนะ
ได้ครับ
ถ้างั้น ช่วยไปรับน้องที่เพชรบุรีหน่อยได้ไหม
พี่สร้อยอะไรนำหน้าไปสิ เองแหละ
เป็นน้องไงก็ต้องอยู่หน้า พี่ต้องระวังหลังให้แก เร็วๆสิ
พี่
อะไร
ฉันว่าบรรยากาศมันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้กลับเถอะ
เฮ้ย
นั่นสิเฮ้ย มันจะมีผีออกมาไหมวะ
ปากเหรอนางต้อยดูสิกลางวันแสกๆแบบเนี้ยมันจะมีผีได้ยังไงวะ พวกแกนี่มันกลัวจนขี้ขึ้นสมองนะเนี่ย
นี่
อะไรอะไร
เฮ้ย
แล้ว
เป็นไร
แกจะคิดอะไรแล้วเนี่ย
ข้าว่ารีบทำรีบกลับเถอะปะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย ไปรีบเดินไป
เสียงประตูอะ
แค่เสียงประตูแกจะกลัวอะไรวะเนี่ย
มันปิดเองได้ไงวะ
ลมไงลมมันแรงรีบขึ้นเถอะรีบขึ้นเถอะไป
ฉันเดินไม่ไหวแล้วพี่อุ้มฉันขึ้นไปข้างบนหน่อยสิ ขาข้ายังก้าวไม่ออกเลยจะอุ้มเองได้ยังไง
ให้เร็วให้ไว ไป
ไป
ไปไหนแก
เอาก็ ไปเหรอ
ไปทำงานไปเลยแกขึ้นหน้าก่อนเลย
เดี๋ยวสิ
เร็วสิ แกนี่มันเชื่องช้าจริงเลยเฮ้ย
มันขนลุกเลยล่ะพี่ ทำไมมันบอกว่าเย็นเฉียบขนาดนี้
ก็เร็วๆสิแก โอ้ยฝุ่นก็เยอะ เฮ้ย เอาอย่างนี้เดี๋ยว นางปริกกับนางสร้อย แกทำตรงนู้นแล้วกันโซนนู้นนะ แล้วก็ผ้าเพอนี่แกก็เอาออกแล้วก็เช็ดเชิดปัดฝุ่นอะไรให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะทำโซนนี้
เดี๋ยว
อะไร
พี่จวงทำไมพี่จวงไม่ไปทำตรงนู้นบ้างล่ะ
อ้าวก็นี่ไงเดี๋ยวฉันก็ทำตรงนี้ไงแกก็ไปทำตรงนู้นสองคนก็ช่วยกันไงฉันคนเดียวนะเว้ย
ตลอดเลยเอาเปรียบถือว่าเป็นพี่
เร็วๆสิน่า
รู้แล้วนะ
เอาทวนแกแถวนี้แหละแกทำแถวนี้ให้เรียบร้อยเลยนะเอาให้สะอาดเลยนะปัดกวาดให้เรียบร้อย เร็วๆสิวะ แกมาชนฉันทำไมเนี่ย
ชนที่ไหนแล้วพี่จวงตกใจหมดเลยคนนี้ก็กลัวอยู่ด้วย
ตายแล้ว เฮ้ยอย่าทำให้ของแตกนะเว้ยของแตกนี่ใช้กันบานเลยนะเฮ้ย
รู้แล้วนะพี่
ฝุ่น
นี่เป็นไงพี่ฉันจัดเอง
เฮ้ ย
ฮะ
เฮ้ยพวกแกมาช่วยกันดูหน่อยสิ
อะไรพี่จวง
ฉันว่าฉันถูสะอาดแล้วนะแกนี่มันรอยเท้าใครวะ ไอ้ทวน รอยเท้าแกป่ะเนี่ยมาดูดิ นอนขี้เกียจตีพุงอยู่นั่นน่ะมาดู
อะไรพี่
ไปย่ำอะไรมาเนี่ยดูดิโอ้โห ฉันนั่นน่ะถูจนเหนื่อย
ไอ้นี่เดี๋ยวนี่ฉันใส่ถุงเท้านะ เกี่ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันมาจากไหนเมื่อกี้ก็ถูสะอาดแล้วนี่ อะไร
หรือว่าเท้าผีวะ
จะตกใจกลัวอะไรกันนักกันหนาวะพวกแก ปิ๊ก เอาผ้ามา
พี่ก็หยิบเองสิ
เดี๋ยวไปหยิบมา เร็วเร็วสิ กลัวอะไรกันนักกันหนาวะพวกแกเนี่ย
หลวงพ่อช่วยด้วยหนูกลัวแล้ว
น้าปีก นี่น้าปีกครับน้าปีกเป็นอะไรครับ
กลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
น้าปีก
คุณแหลมคะปิกกลัวผีค่ะ
เหลวไหล ผีมีที่ไหนล่ะแกน่าจะหาเรื่องอู้งานใช่ไหม
ไม่จริงนะป้าฉันเห็นผีจริงๆนะ กลัวแล้วจ้า ลูกชายกลัวแล้ว จ้ากลัวแล้วจ้ากลัวแล้วนะ
เจออะไร
เจอผีเจ้าที่บ้านสวนหลังบ้านครับ
ว่าอย่าไปยุ่งบ้านสวนด้านใน
เรือนไม้หอมหลังนี้ มันต้องมีอะไรแน่ๆ
ไม่ว่าใครหน้าไหนก็มาอยู่บ้านกูไม่ได้